สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo Y91C นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตไม่เก็บไฟนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้เข็มนะครับทำการจิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดเข้าไปใต้ฝาหลังแล้วก็ทำการลูดแกะได้เลยนะครับ อันนี้ฝาหลังเขาครอบไว้เฉยๆนะครับผมก็จะง่ายต่อการแกะนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาไขควงนะครับทำการไขน็อตเพื่อจะเปิดฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่นะครับผม น็อตก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ เราก็ทำการนำไขควงนะครับ ไขไปให้หมดนะครับ แล้วก็เอาวางให้เป็นระเบียบนะครับ อันนี้ก็จะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาแกะฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็แกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำการแกะแบตเตอรี่นะครับ อันนี้กาวเขาก็จะไม่เหนียวเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ เราเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมก.รองรับมาตรฐานนะครับผม เราก็ใส่ประกอบกลับไปนะครับ แล้วก็ทำการกดสายแพรแบตเตอรี่ให้เข้ากับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็นำฝาครอบสายแพรนะครับ มาครอบกลับนะครับผม แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ยากนะครับ เพราะว่าสายแพรเขาก็จะไม่เยอะนะครับ แกะก็ไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะครับผม อันนี้เราก็ทำการไขน็อตกลับไปนะครับ ให้ครบทุกตัวนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็นำฝาหลังนะครับ มาครอบกลับนะครับ แล้วก็ผมจะใส่จากด้านบนก่อนนะครับ ก็เล็งให้ดีครอบจากด้านบนนะครับ แล้วก็ ไล่กดไปทั่วๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำ ถาดซิมนะครับใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo Y91C นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนง่ายๆนะครับผมถ้าดูคลิปทำเป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ